ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีมีสิทธิและหน้าที่อะไรบ้าง ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในประเด็นนี้เนี่ยนะครับมีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับว่าสิทธิของที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเนี่ยจะได้รับสิทธิอะไรนะครับและมีหน้าที่อย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับครับตามกฎหมายเนี่ยนะครับในพระราชบัญญัติเทศบาลเนี่ยเขาได้บัญญัติเอาไว้ว่านายกเทศมนตรีอาจแต่งตั้งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีซึ่งมิใช่สมาชิกสภาเทศบาลได้นะครับทีนี้สิทธิของที่ปรึกษานะครับก็คือจะได้รับค่าตอบแทนรายเดือนนั่นเองนะครับทีนี้ค่าตอบแทนรายเดือนเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นตามเกณฑ์รายได้ของเทศบาลนะครับก็จะได้ไม่เท่ากันนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ารายได้ของเทศบาลเนี่ยไม่เกินหนึ่งล้านบาทเนี่ยที่ปรึกษาจะได้รับค่าตอบแทน สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทรายได้เกิน หนึ่งถึงสาม ล้านเนี่ยก็จะได้ค่าตอบแทน สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทถ้ารายได้เกินสามล้านถึงห้าล้านก็จะได้ค่าตอบแทน สามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทถ้ารายได้เกินห้าล้านถึงเจ็ดล้านนะครับก็จะได้ค่าตอบแทน สามพันเก้าร้อย บาทถ้ารายได้เกินเจ็ดล้านถึงเก้าล้านจะได้รับค่าตอบแทน สี่พันสามร้อยสี่สิบ บาทถ้ารายได้เกินเก้าล้านถึงสิบล้านก็จะได้รับค่าตอบแทน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทรายได้เกินสิบล้านถึงยี่สิบห้าล้านค่าตอบแทน หกพันเก้าร้อย บาทรายได้เกินยี่สิบห้าล้านถึงห้าสิบล้านค่าตอบแทน เจ็ดพันสองร้อย บาทรายได้เกินห้าสิบล้านถึงร้อยล้านค่าตอบแทน เจ็ดพันห้าร้อย บาทรายได้เกินหนึ่งร้อยล้านถึงสามร้อยล้านค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทถ้ารายได้ของเทศบาลเกินสามร้อยล้านที่ปรึกษาจะได้รับค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นค่าตอบแทนของที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามรายได้ของเทศบาลนะครับรายได้ของเทศบาลในที่นี้เขาหมายถึงรายได้ตามงบการเงินประจำปีนะครับของปีงบประมาณที่แล้วมาไม่รวมเงินกู้เงินสะสมเงินอุดหนุนทุกประเภทใช้เป็นฐานในการคำนวณอัตราเงินเดือนและค่าตอบแทนประจำปีนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยหน้าที่ของที่ปรึกษานะครับหน้าที่ของที่ปรึกษาเนี่ยก็มีหน้าที่ในการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแก่นายกเทศมนตรีนั่นเองนะครับนี่ก็คือสิทธิและหน้าที่ของที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนะครับส่วนคุณสมบัติอื่นๆเนี่ยในกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้แต่อย่างใดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมที่ท่านนายกจะเป็นผู้พิจารณาแต่งตั้งนั่นเองนะครับ